เราเคยไปสมัครงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งได้เงินเดือนเป็นแสนเลย แต่เราอะเลือกที่จะปฏิเสธงานนั้นไป แล้วก็บอกแม่ว่าเออเราเกิดมาเพื่อทำธุรกิจ แม่ก็แบบทำไมถึงทิ้งงานที่มั่นคงมาทำอะไรก็ไม่รู้เขาคือเขาไม่เห็นภาพไงคะเขาไม่รู้ว่าขายใน ไอ จี คืออะไรสมัยนั้นมันยังไม่บูมนะคะ ขายออนไลน์ ตอนที่อยู่ออสเตรเลีย สี่ ปีอะค่ะ บิวทำงานหนักมาก คือควบ shift คนอื่นเขาจะทำแบบวันละ shift สอง shift อะไรเงี้ย บางทีบิวทำสาม shift เลยควบ คือคือลมพิษมันจะเป็นทุกวันเลยค่ะ คือตื่นขึ้นมามันก็จะขึ้น ขึ้นทั้งตัว คือเป็นผื่นแดงๆ แล้วก็แสบคันร้อนมาก มันเป็นความทรมานที่แบบบรรยายไม่ถูกเลยอะ พอกลับมาไทยปุ๊บเราก็ก็มาหาหมออะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเออเราเราไม่ไหวแล้วนะ ร่างกายเรามันใช้งานหนักเกินไป เทรนเนอร์ก็แนะนำว่าให้ทานอกไก่ ซึ่งตอนนั้นอะเราเป็นคนที่ไม่ทานอกไก่เลย เพราะว่ารู้สึกอกไก่มันเหนียวมันไม่อร่อย เราก็เลยแบบ เออหาทางทำยังไงให้ให้มันอร่อย ก็เลยกลับมาที่ครัวแล้วก็ทำเองค่ะ พอทำปุ๊บแล้วก็เอาไปให้เทรนเนอร์ชิมอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็บอกเฮ้ยอร่อยมันต้องขายแล้วแหละ เริ่มมีออเดอร์เล็กๆ เริ่มแบบขยายไปเรื่อย เราก็เลยเริ่มมีชื่อเสียง ตอนนั้นแบรนด์ก็เลยค่อนข้าง เป็นที่รู้จักในวงการอาหารคลีน เพราะว่าเป็นอกไก่แบรนด์แรกๆที่ที่ทำให้อร่อย แล้วก็ตัดแป้งออก แล้วก็ตัดไขมันออกค่ะ ไม่ใส่สารเสริม ไม่ใส่ น้ำมันไขมันใดๆนะคะ เพื่อให้แคลอรี่ของเขาต่ำ แล้วก็ทานแล้วก็เหมือนทานอกไก่จริงๆ แต่ว่าถูกแปรรูปให้มันทานง่ายขึ้นแค่นั้น เริ่มต้นจากโจทย์ที่ว่าทำยังไงให้มันดีที่สุดตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตั้งแต่คัดเลือกวัตถุดิบเราก็เลือกไก่อกไก่ที่ปลอดฮอร์โมนแล้วก็เลือกโรงงานที่มีมาตรฐานปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงงานระดับ international นะคะรายละเอียดต่างๆเหล่านี้มันคือกลายเป็นจุดแข็งของแบรนด์เพราะว่าเราใส่ใจในทุกขั้นตอนในการผลิตก่อนจะถึงมือลูกค้าจริงๆ หลักคิดในการทำธุรกิจบิวก็คงทำไม่หยุดอะค่ะก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ทำไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ทำก็แก้ก็คือไม่หยุดไม่ไม่เอาปัญหามาเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเพราะฉะนั้นก็แค่ตั้งใจทำมันตรงหน้าให้ดีที่สุดถ้าเราชอบมันจริงๆรักมันจริงๆอยากทำจริงๆแล้วก็ทุ่มเทกับมันให้เต็มร้อยไปเลยแล้วก็ลองดูลองกัดไม่ปล่อยดูถ้ากัดไม่ปล่อยแล้วเราก็จะเห็นเองว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วผลมันเป็นยังไงมันก็จะตอบแทนเราเองค่ะ